สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำช้อกโกแลตเค้กแบบง่ายนะคะ แต่ว่าออกมาดูดีดูแพงดูสวยนะคะ เหมาะสำหรับคนแต่งหน้าเค้กไม่เก่งนะคะ เหมือนปุ้ยปุ้ยก็แต่งหน้าเค้กไม่เก่งนะคะ พยายามจะหาวิธีทำเค้กตัวเองให้ดูดี แต่ในรูปแบบที่ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ เพื่อนๆสามารถดูสูตรได้ที่ใต้คลิปนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างปุ้ยใส่ลงไว้ที่ใต้คลิปให้แล้วนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยคือเพื่อนๆง่ายๆเลยเติมทุกสิ่งอย่าง ลงไปในโถนะคะ ยกเว้นอยู่อย่างเดียวคือ SP นะคะ อย่าเพิ่งใส่ลงไป เราจะทำการ ตีส่วนผสมให้เข้ากัน สักนิดนึงนะคะ ถึงจะเริ่มเติม SP นะคะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเบรกเครื่องแล้วก็ใส่ SP ลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เดินเครื่องต่อ ความเร็วสปีดสูงสุดเลยนะคะเติมเอาให้ได้ประมาณแบบนี้เลยนะคะ สีที่ได้ สำคัญคือเพื่อนๆจะต้องช่วยเขาปาดโถนะคะ ก็ อาจจะตีไปสัก 2-3 นาทีแล้วก็เบรกแล้วก็ปาดโถนะคะเพื่อนๆทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมั่นใจว่าส่วนผสมทุกอย่างของเราเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะ หลายๆคนอาจจะมีคำถามนะคะว่าไม่มี SP ใส่อะไรแทนได้ใส่ OVALETTE แทนได้ค่ะ แล้วถ้าไม่มีเลยไม่ใส่อะไรเลยได้ไหม ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆก็จะต้องตี batter ให้เข้ากัน มั่นใจว่ามันเข้ากันจริงๆนะคะ ส่วนที่เราใส่ลงไปเนี่ยพวก SP OVALETTE ต่างๆเนี่ยคือสาร EMULSIFIER นะคะเขามีหน้าที่ในการ ทำให้ไขมันและน้ำรวมตัวกันเข้ากันได้เป็นอย่างดีนะคะ ผสมกันง่ายขึ้นนะคะ เวลานำเข้าไปอบเนี่ยเขาก็จะยังเป็นเนื้อเดียวกันอยู่ไม่แยกชั้นทำให้เนื้อเค้กของเรามีความเนียนความสวยความฟู ก็คือทำให้เนื้อเค้กของเราแข็งแรงดีขึ้นนั่นเองนะคะ ดีกว่าไม่ใส่นั่นเองนะคะ มันทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนั่นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงใส่ลงไปนะคะ เพื่อนๆก็จะสังเกตนะคะว่าปุ้ยจะหยุดเครื่องค่อนข้างบ่อยเพื่อที่จะช่วยเขาปาดโถแล้วก็ กวาดเอาเศษแป้งเศษ ผงโกโก้ที่ยังติดอยู่ตามขอบหรือว่าที่ก้นโถนะคะ ก่อนที่ปุ้ยจะเติมในส่วนของไขมันลงไปนะคะ ซึ่งในขั้นตอนถัดมานะคะ คือเราจะเติมน้ำมันลงไปนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันพืชนะคะ ปุ้ยใช้น้ำมันทานตะวัน ปุ้ยจะค่อยๆรินเขาลงไปแบบนี้นะคะ ใช้สปีดต่ำอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็คือปุ้ยจะมั่นใจก่อนว่าเขาตีส่วนผสมน้ำมันกับ ตัว batter เราเข้ากันไปแล้ว ปุ้ยถึงจะเริ่มค่อยๆทยอยเทใน อันถัดไปลงไปนะคะทำอย่างเงี้ยไปจนกว่าน้ำมันของเรา จะหมดนะคะ เราถึงจะ เปิดเครื่องตีแบบแรงสุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วยเขาปาดโถไปเรื่อยๆจนกว่า ส่วนผสมของเราเข้ากันดีนะคะ ก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะมั่นใจว่าไม่มีเศษแป้งเศษน้ำมันนะคะ ติดอยู่ขอบโถก้นโถนะคะ มั่นใจว่าเขาเป็นเนื้อเดียวกันจริงๆนะคะ เมื่อเรามั่นใจว่าส่วนผสมทุกอย่างของเราเข้ากันเป็นอย่างดีแล้ว เราจะเริ่มลด speed ลงนะคะ แล้วไล่ตัดฟองอากาศที่ speed ต่ำสุดนะคะ แล้วเตรียมนำอบกันเลยค่ะ วันนี้ปุ้ยจะใช้พิมพ์ซิลิโคนนะคะในการอบนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่เคยอบกับพิมพ์ซิลิโคนเหมือนกันนะคะ ปุ้ยจะวางเขาลงบนพิมพ์ขนาด 9x9 นะคะ เพื่อนๆมีขนาดไหนที่ใส่พอดีได้ก็ใช้ขนาดนั้นได้ค่ะ ปุ้ยจะนำเขาเข้าอบทั้งพิมพ์เลยนะคะ เพราะว่า เขาย้ายไปค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าเขา ยุบยวบนะคะ ปุ้ยจะอบเขาไปอย่างนั้นยกไปทั้งถาดเลย เข้าเตาอบง่ายกว่านะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเท batter ลงไปในพิมพ์นะคะ เราก็จะช่วยเขาเขย่าเขย่านิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาลงไปตามร่องนะคะ ให้มั่นใจว่าเขาลงไปในพิมพ์แบบเต็มนะคะ อบออกมาจะได้เต็มๆสวยๆนะคะ เอาละค่ะ เอาเข้าอบที่อุณหภูมิ 170 องศาออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะแตกนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าส่วนนี้เราจะคว่ำ เขาลงอยู่ดีนะคะ พักเขาไว้สัก 4-5 นาทีก่อนนะคะ จากนั้นก็ ช่วยเขาแงะออกจากพิมพ์นะคะ ข้างๆนะคะ อย่างเบามือนะคะ เอาออกยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ารายละเอียดในพิมพ์เขาค่อนข้างจะเยอะหน่อย แต่ก็เอาออกได้ค่ะ แต่ว่าก็มีส่วนเสียหายอยู่นิดนึงนะคะ แต่ก็ซ่อมได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ปุ้ยก็จะคว่ำเขาลงนะคะ แล้วก็ช่วยเขย่าเขย่า แล้วก็ช่วยดึงนิดนึงนะคะ จนเขาหลุดออกจากพิมพ์นะคะ จะสังเกตได้ว่าปุ้ยทำหักไปนิดนึงนะคะ แต่ว่า ก็เอากลับเข้าไปได้ค่ะ มองไม่ออกเท่าไหร่นะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำช็อกโกแลตราดนะคะ ราดลงไปนะคะ วิธีทำก็คือให้เพื่อนๆเตรียมช็อกโกแลต 80 กรัมนะคะ ปุ้ยใช้ทั้ง compound แล้วก็ converter นะคะ จากนั้นเติมวิปครีมลงไปนะคะ แล้วเอาเขาไปละลายนะคะ ละลายเสร็จให้เติมเนยเค็มนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่เขาร้อนอยู่นี่นะคะ รีบคนให้เขาละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ แล้วเราก็เอามาราดลงไปในเค้กช็อกโกแลตของเราค่ะ ราดตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ในส่วนของช็อกโกแลตปุ้ย ใช้ปริมาณที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ สมมุติเพื่อนๆต้องการราดทั้งก้อนเลยเนี่ยก็คืออาจจะต้องเพิ่มเอาเองนะคะ ให้กะปริมาณเอานะคะ ปุ้ยไม่อยากให้เขาเลอะจานมากนะคะ ปุ้ยก็เลยต้องการราดแค่นิดเดียวนะคะ เพื่อโชว์ ในส่วนของเนื้อเค้กด้วย แล้วปุ้ยต้องการที่จะ ตกแต่งด้วยเมล็ดอัลมอนด์ที่อบสุกแล้วนะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่ก็ช่วยเขาเขย่าเขย่านิดนึงนะคะ ให้เขาไหลลงตามร่องแบบนั้นนะคะ จะเห็นว่ามันจะไม่ค่อยเลอะจานสักเท่าไหร่นะคะ ปุ้ยใช้ช็อกโกแลตใน กะแล้วว่ามันพอดีที่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็โรยลงไปแบบนี้นะคะ ออกมาแบบนี้เลย บอกเลยค่ะว่าเค้กสูตรนี้อร่อยมากนะคะ เนื้อนิ่มมากฉ่ำด้วย แช่เย็นแล้วมากินวันถัดมาก็ยังนิ่มอยู่ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ